สวัสดีขอรับอเจ้าและคุณพระทุกๆท่านวันนี้ที่นี่กรุงเก่าจะพาไปนั่งรถไฟจากอยุธยาถึงเมืองบางกอกกันขอรับแต่ว่าทริปนี้เนี่ยขอเปลี่ยนขบวนรถไฟไปเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือว่ารถไฟชานเมืองกันนะขอรับที่สถานีรังสิตเรื่องราวจะเป็นยังไงตามข้ากระผมมาเลยขอรับ
ไปขอรับ เดินทางไปเมืองบางกอกกัน เป็นการเดินทางบนรถไฟยามค่ำคืนขอรับ ออกจากอยุธยาแล้ว เข้าเมืองบางกอกกันขอรับ ปลายทางวันนี้เดี๋ยวจะไป ลงที่สถานีรังสิตนะขอรับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนขบวนรถเป็นรถไฟสายสีแดงกันที่สถานีรังสิตขอรับ เสร็จแล้วขอรับถึงสถานีรังสิตแล้วขอรับ ไป เราไปหารถไฟสายสีแดงมุ่งหน้าเดินทางกันต่อเลยขอรับอเจ้าและคุณพระทุกๆท่านตามข้ากระผมมาเมืองบางกอกกันเลยขอรับ
ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้เลยขอรับกับเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติขอรับเตรียมเหรียญมาเลย ยี่สิบ บาทตลอดสายนะฮะสายสีแดงในปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด นี้ขอรับก็ดีซะเหลือเกินนะฮะที่เราจะสามารถเดินทางตั้งแต่ต้นสายไปปลายสายได้ ยี่สิบ บาทเท่านั้นขอรับอ่ะจิ้มจิ้มจิ้มเลือกสถานีแล้วก็หยอดเหรียญเลยขอรับประเดี๋ยวเครื่องก็จะนำเหรียญเดินทางออกมาให้ขอรับเหรียญดำๆนั่นแหละฮะอ่ะเมื่อเราได้เหรียญแล้วก็เดินทางกันต่อเลยขอรับขึ้นไปด้านบนเลยขอรับเพื่อจะรอรถไฟมุ่งหน้าไปที่สถานีกลางบางซื่อขอรับเราจะต้องไปเปลี่ยนขบวนกันที่ตรงนั้นฮะเพื่อมุ่งหน้าไปตลิ่งชันนั่นเองขอรับ
เวลาถ้าเราจะไปตลิ่งชันนะขอรับหลังจากที่ออกจากขบวนรถไฟสายสีแดงที่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะ ก็ให้เดินลงมานะขอรับไปที่ชานชาลา เก้าสิบ นั่นเองนะขอรับ ก็จะสามารถเปลี่ยน ไปเป็นขบวนรถไฟสายสีแดงเพื่อมุ่งหน้าตลิ่งชันนั่นเองขอรับ อุ้ยมืดจังเลยไปไป พอดีว่ามาถึงเมืองพระนครมืดนะขอรับมันก็เลยต้องมืดแบบนี้เลยแหละขอรับไปไป นู่นนู่นนู่น ทางขึ้นชานชาลา เก้าสิบ นั่นเองนะขอรับ ไม่ใช่ เก้าสิบ นะ เก้า และ สิบ <laughs> อ่ะโอเคขอรับตอนนี้อยู่สถานีกลาง บางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองขอรับ มุ่งหน้า สถานีรถไฟสายสีแดงตลิ่งชันขอรับ ไป ไม่เคยเดินทางเข้าพระนครมืดค่ำแบบนี้เลยนะเนี่ย จะสามทุ่มแล้วขอรับไป
Somebody knows a specific poetic way we describe animals in groups out in the wild, in the wild.
ถึงเราขอรับสถานีตลิ่งชัน โอ้โหวันนี้เดินทาง ตั้งแต่ออกจากเรือนมาสี่โมงเย็นนะขอรับ รถไฟดีเลย์กว่าจะได้ออกจากอยุธยาก็ทุ่มกว่า และแล้วก็มาถึงกรุงเทพสามทุ่มสิบแปดนาทีขอรับ <laughs> ฝากติดตามนะขอรับในครั้งหน้าที่นี่กรุงเก่าจะพาไปเดินทางที่ไหนในเมืองบางกอกเรามาพบกันขอรับ
It's wild.
โปรดิวเซอร์มารอรับแล้วขอรับ